สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงวันที่ 10 ถึง 20 กันยายน 2568 ช่วงนี้การงานการเงิน โชคลาภของท่านเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงสุขภาพของท่านด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนเป็นอันดับแรกชาวราศีตุลช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะและจะมีโชคลาภจากการเดินทางมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาสิ่งที่ท่านทำหรือว่างานที่ท่านกำลังทำอยู่จะทำให้ท่านมีชื่อเสียงมีคนนิยมชมชอบได้รับคำชมเชยจากผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นไม่ว่าท่านกำลังทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่ถ้าได้รับโอกาสดีๆอย่าปฏิเสธเพราะว่างานใหม่ๆของท่านจะเกิดขึ้นท่านจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ งานประจำรับราชการพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศ รับงานอิสระฟรีแลนซ์จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบซึ่งเกิดจากการที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยสนับสนุนส่งเสริมท่านเมื่อมีงานดีๆเข้ามาผู้ใหญ่จะมอบหมายงานนั้นๆให้ท่านทำจะได้รับข่าวดีจากการเดินทางการพูดคุยการติดต่อผู้คนท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้า ต่างๆขายบ้านขายรถขายที่ดินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ10วันนี้เป็น10วันที่ไม่ธรรมดาของชาวราศีตุลและต่อมา ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะช่วงนี้เพราะว่าท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจเรื่องที่สำคัญถ้ายังไม่มีความมั่นใจก็ไม่ต้องตัดสินใจก็ได้แต่ถ้า จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจจริงๆนะคะ ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบถ้าไม่มีความมั่นใจให้ขอคำปรึกษาจากคนที่ท่านรักเคารพ ครูบาอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านไว้ใจคนที่หวังดีกับท่านคนใกล้ชิดขอคำปรึกษาจากเขาได้เลยเขาจะให้คำแนะนำดีๆกับท่าน นะคะ ถ้ามั่นใจค่อยตัดสินใจไม่มั่นใจอย่าตัดสินใจหรืออย่าคิดเอง ให้หาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจจะดีที่สุด ช่วงนี้นะคะท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจะมีคำว่า เฮงๆเกิดขึ้นกับชาว ราศีตุลค่ะ ช่วงนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามค่อนข้างที่จะโดดเด่นผลงานดี วาจาดีนะคะพูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยนะ บางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ถ้ากำลังรอคอย ข่าวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการเงินข่าวนั้นจะเข้ามานะคะการติดต่อสื่อสารการยื่นเอกสารค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับตัวท่าน ทำได้เลยค่ะอยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำเพราะว่าคนจะให้การช่วยเหลือดีอุปสรรคจะน้อยท่านอาจจะได้เห็นหรือว่าได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ต้องไปใส่ใจให้มองข้ามให้มองผ่านฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอาจจะมีเสียงนกเสียงกามาพูดจาทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจอยู่บ้างสิ่งเหล่านี้ที่ท่านได้ยินสิ่งที่ท่านได้เห็นนั่นก็เป็นเพราะว่าท่านโดดเด่นกว่าเขาฉะนั้นทำให้เต็มที่ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปฟังสิ่งใดก็ตามที่ มองแล้วไม่ชื่นตาชื่นใจสิ่งใดที่ฟังแล้ว ไม่สร้างสรรค์ไม่ต้องไปสนใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ขอให้ท่านโฟกัสทำในสิ่งที่กำลังทำอยู่ให้เต็มที่ก็พอเพราะสิ่งนี้จะนำข่าวดีมาให้กับท่านนะคะทีนี้ก็มาที่การเงินของชาวราศีตุลกันบ้างการเงินของชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง วาจาเด่นพูดจาแล้วเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภจากการเดินทางมีข่าวดีจากการยื่นเอกสารนะคะท่านใดที่กำลังจัดเตรียมเอกสารเรื่องบ้านและรถจะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ถ้ามีการปรึกษาหารือกับใครก็ตามเรื่องเงินเงินทองทองแนวโน้มที่ท่านจะได้รับข่าวดีมีสูงมากท่านจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและต่อมาจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน การเงินของท่านช่วงนี้จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นหากท่านเป็นเซลล์นายหน้าขายบ้านขายรถและกำลังลุ้นให้ลูกค้านั้น ยื่นเอกสารผ่านได้รับการอนุมัติการซื้อบ้านซื้อรถสำเร็จมีลุ้นนะคะช่วงนี้ขอเพียงอย่างเดียวท่านนั้นทำให้เต็มที่ก็พอค่ะท่านจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง จากการพูดคุยคนช่วยเหลือ หรือว่าขอกู้ขอยืมสำเร็จ หากการเงินของท่านเป็นเงินหมุนท่านก็จะเงินหมุนเงินได้คล่องขึ้นพ่อค้าแม่ขายถ้ามีการเจรจาตกลงซื้อขายกับลูกค้าช่วงนี้หรือว่ากำลังพูดคุยเรื่องออเดอร์กับลูกค้าลูกค้าจะตอบตกลงรับออเดอร์นะคะแต่ว่าท่านจะต้องเก็บค่ามัดจำทุกครั้งและเก็บในจำนวนที่ท่านไม่เสียหายหากลูกค้านั้นมีการยกเลิกออเดอร์หรือว่าอาจจะรับไม่ครบ ตามจำนวนที่เขานั้นได้ออเดอร์กับท่านมานะคะมีดวงได้เงิน พิเศษ ได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้กำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ เงินจากสิ่งใดอยู่ ท่านจะได้เงินนั้นมา บางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางนะคะ และถ้าท่านกำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านก็จะได้มาด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะ ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลงทุนได้ แต่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพราะว่าเงินที่ท่านจะเข้ามา โชคดีที่ท่านจะได้ จะเกิดจากงาน จากความสามารถ จากไหวพริบและไอเดียของท่าน ท่านใดที่เป็นนักเสี่ยงโชคช่วงนี้ ระมัดระวังนิดนึง ระวังจะได้ไม่คุ้มเสีย แต่หากท่านนั้นอยากจะหางานพิเศษทำ ท่านจะได้ทำ จะมีคนเข้ามาใช้ไหว้วัน หรือว่านำงานมาให้กับท่าน มีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ยานพาหนะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและรถจะเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีการออกงานสังคม หรือว่าจะมีเหตุการณ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินไปกับรถและบ้าน แต่จะเป็นบางรายจ่ายจ่ายออกไปแล้วท่านจะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับเรื่องราวดีๆจากการจ่ายออกไปนั่นเอง การเงินไม่เสียหาย ช่วงนี้ถือว่าหมุนเงินง่ายหาเงินคล่อง ชาวตุลโชคดีมากๆนะเนี่ย โดยภาพรวมถือว่า ดี2เรื่องงานและเงินนะคะ ทีนี้ก็มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง สุขภาพน่าเป็นห่วง แต่ฟังแล้วอย่าตกใจนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยง่าย อ่อนเพลียง่าย รู้สึกว่าไม่ค่อยจะกระปรี้กระเป๋า ฉะนั้นท่านจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายควบคู่กับการทำงานนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าท่านระมัดระวังได้ก็ถือว่าโอ้ ท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยล่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านนั้นกำลังตั้งความหวังกับสิ่งใดก็ตาม ในช่วงวันที่ 10 ถึง 20 กันยายนนี้ ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวนั้นๆค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ